การโรงเรียนวัดบ้านหนองบัวศาลาค่ะ ได้ ไม่ใช่ลูกผิดคิวผิดคิวโอเคนะ ค่ะได้กล่าว อวยพรนะให้กับคุณครูเมธาพรประสานเชื้อค่ะ
ครับวันนี้นะครับ เราอย่างที่บอกไปแล้วนะครับไม่ใช่งานเลี้ยงส่งนะครับ ถ้าเลี้ยงส่งนี่ มันเหมือนจะไม่ได้เจอกันเนาะพี่พิษเนาะ วันนี้ถือว่าเรามา แสดงความยินดีนะครับเป็นเรื่องดีๆนะครับไม่ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับคนที่ได้ย้ายแล้ว ร้องไห้ ร้องไห้ไม่อยากไป มีแต่เขาเขียนแล้วไม่ได้ย้ายเขาร้องไห้เพราะเขาไม่ได้ไปนะครับนี่ เขียนแล้วได้ไปนะครับแล้วก็ร้องไห้นะครับ เจ้าเขียนแล้วเจ้าคือผู้คิดเลยว่ายังไงนะพี่แหม่มว่าไงนะ นะครับ นะครับ ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับอย่างที่ ที่ ที่ได้บอกนะครับคือ อย่างพี่พิษเขียนตอนแรกพี่พิษเขียนเลยนะครับเขียน ก็คงจะเบื่อผอนะครับก็เลยเขียนไปนะครับ ก็ ไปอยู่ที่ใหม่นะครับการปรับตัวอะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่าพี่พิษเป็นคนเก่งคนดีของน้องๆอยู่แล้วนะครับอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้นะครับวันนี้ ก็เป็นวันดีๆนะครับถือว่าเรา มาเปิดกล่องช็อกเนาะพี่พิษเนาะ แต่ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งนะครับแล้วก็ มากินข้าวร่วมกันนะครับแล้วก็มอบหมายงานไปแล้วว่าวันที่สิบสี่ให้ไปทำต้นกฐิน นะครับให้น้องๆพาน้องๆทำนะครับแล้วก็ วันที่ห้าที่หก นะครับที่เราจะไป อะไรนะ พูวิลล่านะครับซึ่งก็ติดค้างทั้งพี่แหววนะครับแล้วก็พี่พิษนะครับแล้วก็ ไป กินข้าวกันสักเวลานะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็ปีใหม่นะครับสองงานติดนะครับการเงิน หาเงินนะครับ <laughs> นะครับหาหาเงินไว้นะครับเพื่อความสุขของพวกเราทุกคนวันนี้นะครับ มาแรกๆนะครับก็ นั่งเกรงๆ ก็ไปมาก็ มีความสุขนะครับก็ได้รับความขอบคุณจากพี่เอ๋นะครับที่มาสร้างความสนุก สร้างความเป็นกันเองให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้ได้มีความสุขนะครับก็ขอให้พรให้พี่พิษนะครับไปอยู่ที่โรงเรียนสุขาซึ่งเป็นสี่โรงใหญ่นะครับก็ให้พี่พิษมีความสุขนะครับแล้วก็ ยังรักและ ผูกพันกันอยู่เสมอนะครับยังไงก็ ที่ตรงนี้ก็ยังเป็นครอบครัวอย่างที่เราบอกนะครับคือครอบครัวของเรานะครับ ทำ ทุกที่ทำที่บ้านให้มีความสุขนะครับโรงเรียนก็เหมือนกับบ้านนะครับก็ถ้ามีความสุขทุกคนก็ อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับก็ให้พี่พิษมีความสุข ทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้อำนวยการเชิญเพชรปัญญาสงฆ์นะคะ และในโอกาสนี้ท่านผอก็จะได้มอบดอกไม้นะคะแล้วก็มีของขวัญพิเศษ ซึ่ง เราต้องลุ้นกันว่าในถุงนั้นเป็นอะไรนะคะนภิษมอบให้กับคุณครูเมธาพรค่ะเย้
โอกาสที่คนในที่จะได้เขาก็มีแต่วิ่งเส้นวิ่งสายกันนะคะไม่ได้เส้นใหญ่ๆแต่ตัวเองไม่ไม่ได้วิ่งไม่อะไรค่ะเขียนธรรมดาก็บอกผอว่าผอพี่ขอเขียนเด้อพี่พี่พี่ก็ได้ดอกก็ว่าอย่างนี้นะคะน้องที่ขอผอว่าเขียนเลยพี่พีท พี่มึงมีเส้นมีสายก็คือที่พูดกันตรงๆกับผอนะคะที่พูดกับผอแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะคะแต่พอตัวเองได้แล้วมันในความรู้สึกก็มันแบบว่าเออเราผูกพันกับ โรงเรียนผูกพันกับน้องๆอะไรเงี้ยพี่
กระดาษกระดาษ
กระดาษ ในความรู้สึกมันแบบ นะคะก็ คือเราเคยอยู่ด้วยกันนะคะเนาะ ผูกพันอะไรมันก็หลายอย่างค่ะ แล้วที่ไปนี่ก็เออ ก็รู้ว่าไปอยู่โรงเรียนใหญ่แล้วต้องแบบ สู้ทุกอย่างนะคะ ก็เห็นน้องพูดมาว่าเอออย่างนู้นอย่างนี้มันก็มันรู้สึกว่ามันท้อ นะคะที่น้องโทรมาบอกเรา เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่โรงเรียนใหญ่เราต้อง ต้องอะไรนะ ต้องชนะกับคนอื่นเยอะๆพอดีเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้น้องเขาก็โทรมานะคะบอกว่าพี่พี่ไม่ต้องไปนั่นอะไร พี่พี่ต้องอยู่ให้ได้เขาก็ว่างี้ เออเราก็อยู่ได้นะคะเมื่อเขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมคะผอนะคะคนนั้นก็จะสู้ภายในสามปีนี้นะคะ
ได้
ก็ระลึกถึงทุกคนที่หนองบัวศาลามีอะไรก็จะมามาช่วยงานนะคะในจุดนี้
เดี๋ยวคนมันฟังช่วงใหม่จะให้เขาไปย้ายสักเปลี่ยนครับ
ก็ก็ขอขอบคุณผอแล้วก็ขอบคุณพี่แหววพี่เอแล้วก็พี่น้อยแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ คือจากใจจริงก็คือรักทุกคน นะคะ มีอะไรก็ให้ที่จะช่วยเหลือก็ก็ยินดีในจุดนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
เกิดนะโทรศัพท์เดี๋ยว
คือแบบ น้าพีทอะห่วงใยทุกคนจริงๆค่ะที่โรงเรียนอะ น้าพีทรู้แหละว่าไอ้พวกเนี้ยไม่เคยมีอะไรได้กินมาหรอกค่ะน้าพีทก็จะมาพร้อม เนี่ยหุงข้าวหม้อหุงข้าวมา ไอ้นั่นไอ้นี่อร่อยแล้วก็ทุกครั้งที่แบบสั่งอะไรกินก็แล้วแต่ก็จะควักแบบพวกหนูจะจ่ายขอจ่ายอีกมันก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเอาไปนี่ แบบมีน้ำใจแล้วก็คือดูแลทุกคนโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆอ่ะดีมากๆเลยค่ะก็คือคิดถึงน้าพีชแล้วก็ไม่อยากให้น้าพีชไปที่จริงจากใจอ่ะคือก็คิดว่าน้าพีชจะอยู่ด้วยต่อแต่ว่านะคะก็ต้องยินดีที่น้าพีชได้ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนอกจากของขวัญที่ท่านผอมอบแล้วก็จะมีของขวัญจากคุณครูแต่ละท่านอีกด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากคุณแม่ก่อนไหมคะเพื่ออาวุโส ขออนุญาตเรียงเรียงตามลำดับนะคะ เรียนเชิญคุณครูปิยะนนท์จิตรคุณค่ะ
บิน ไปไกลสุดตาลอยเวียนวนบนนภา เมื่อยล้าต้องลงสู่ดิน สูญสิ้นแม่ดินเท่าไร ความฝันก็ดูยิ่งไกลออกไปไขว่คว้ายิ่งไม่เจอ
ไงล่ะ ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโซระยา โซระยา โซระยา โซระยา
แม้จะหนักจะหนาเท่าไรให้เธอสู้ทน อุปสรรคใดหรือจะสู้ใจคน อย่ากลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจ ถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สาย หากดวงอาทิตย์ยังขึ้นตอนเช้าฉันใด ก็สู้ต่อไปแม่โสระยา
โซระยา โซระยา โซระยา
ไงล่ะ ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลานก่อนถึงฝันคงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกันแม้ความฝันฉันยังอยู่ไกลสู้ต่อไปโซระยา โซระยา